สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายค่ะ วันที่ 18 มิถุนายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วัน พุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะติดวิ่งดูดนะคะทุกท่าน แยก รอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 17 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 17 จะให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 เด่นรอบบ่าย 4 และ 3 นะคะ รอบเช้ามา 40350 เด่นมา 5 ทุกคน เข้าเด่นมา 5 แล้วค่ะ คู่ 50 เจบ่ได้จับให้จับแต่ 60 พี่น้องเสียดายนะคะทุกคนค่ะ <laughs> เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลข 3 นะคะ 3003 3 อยู่รอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายให้ 4 และ 3 มา 06476 เข้าคู่ตัวกลับนะคะ 4664 เป็นคู่ตัวเด่นทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุด 3 กับ 8 หลุดนะคะ เอาเป็นจังใดพี่น้องคะโชคดีกันบ่พี่น้องได้บ่น้อเนาะได้4664บ่เนาะจ้าไปต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่ 18 นะคะ เฮงๆปังๆเหมือนเดิมถ้าชอบนะคะสำหรับวันที่ 18 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้านะคะจะได้มาอยู่ที่ 1 และ 0 ทุกคนวันนี้ 1 กับ 0 กับ 0 กับ 9 นี้ มาเกือบทุกหุ้นหรือเปล่านะคะ ทุกคนจะมาให้เราเห็นไหมนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 18 เรามาดูคู่ ความน่าจะเป็นนะคะ 1 2 2 1 1 1 1 4 4 1 1 9 9 1 1 3 3 1 1 5 5 1 0 1 1 0 0 2 2 0 0 4 4 0 0 9 9 0 0 5 5 0 0 7 7 0 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 ค่ะ 2 ค่ะ FC ค่ะ 2002 2442 2992 2662 2772 2112 ค่ะ 1 ค่ะ 11 10 01 16 61 14 41 19 91 17 71 นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ FC ขามาดู ทุกคนวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เลขซ้ำกันเยอะมากตั้งแต่หุ้นนิเคอีมาแล้วหรือเปล่านะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคนวันนี้แต่ว่าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาชอบนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นกันก่อน 1 0 2 1 1 2 2 1 1 1 0 1 1 0 0 2 2 0 2 กับ 1 2 0 0 2 2 1 1 2 1 1 1 0 0 1 นะคะ FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่4กับ9วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4กับเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้า1และ0เด่นประจำวัน4และ9เป็น 1 4 4 1 1 9 9 1 ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ0ค่ะ 0 4 4 0 0 9 9 0 2 กับ 1 และ 4 กับ 9 เป็น 2 4 4 2 2 9 9 2 1 ค่ะ 1 4 4 1 1 9 9 1 แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน มักบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> FC ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นรอบเช้า ตัวเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้อง มีเข่าไม่หลุดทุกมือบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันที ถ้าสมมติว่า FC ชอบตัวเด่นนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 18 มิถุนายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขๆมันๆสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ